สวัสดีครับ นี่มีเหตุ ข่มขู่ เรื่องอาวุธปืน เขตพื้นที่หนองบอน ข้างๆโรงสีบ้านฝรั่ง ตอนนี้ตำรวจกำลังเข้าระงับเหตุ ช่างก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันว่า มีเหตุยิงกันไหม ครับ
อันนี้จากฝ่ายไหน
ผู้ช่วยหนองบอนครับ
โอ้ผู้ช่วยเรา นั่นแหละที่นั้นเนี่ยมันฮะ มันก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันหนีไปหนีมาเดี๋ยวต้องไปแจ้งความออกไว้จับหมายค้นใช่
ครับ อ๋อนี่จับยังไม่ได้ใช่ไหมครับ อ๋อ
คือเราเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ไง
อืมครับแต่เขามีอาวุธปืนใช่ไหม
ก็เบื้องต้นนะ
อ๋อครับครับโอเค นั้นหนีได้ นั่นเบ้าวิ่งนั่นเบ้า เสื้อสีน้ำเงินเบ้า เสื้อสีน้ำเงินวิ่งกับทอมนั่นเบ้า วิ่งไปวิ่งมา เอามอไซค์ ไปไหนแล้ว ฮะ มอไซค์ไปทางนู้นแล้วไปทาง ตรงหนองบอนทางไปตรงบ้านตาเอิญ ระวังนะครับผู้ร้ายมีปืน
ไปดักน้องบอลรอให้รองพอดไปดักตรงน้องบอลเลย
ดักหนองบอนมอไซค์ไปแล้วมอไซค์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะตามไป
ดักน้องบอลเลยดักน้องบอล
เดี๋ยวเราจะตามไป คนบ้านหนองบอนระวังด้วยนะครับโอ้ผู้ร้ายขี่มอไซค์เวฟ สีดำแดง คาดว่ามีอาวุธปืน ขับไปตรงทางบ้าน กระท่อมตะเอิญ แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยวไปทางขวาหรือซ้าย